ศักดิ์จึกสวัสดีคือเก่าครับมื้อนี้ คุณครับข้างหลังสิพามาเบิ่ง สวนมันฝรั่งครับ ประมาณ เดือนกว่าๆสองเดือนนี่ครับปลูก งามบักคักเด้ พามาเบิ่งไกลๆครับงามบักคักไหม หญ้านี่ บ่มีเลยครับ สิพามาเบิ่งมันฝรั่งกับปลาหอมมื้อนี้ หญ้านี่บ่มีเลยครับ เบิ่งรถคาแม่นบ้านเฮานี่นะ เสียหญ้าได้บ่ครับ บ้านเขาแน่นอนครับเขาฉีดยาก็ ยาเขาก็ดีอยู่ดอกคือ คิดว่า มันก็ต้องฉีดลงหัวนะมั้ง เขาก็ฉีดยาไปว่านเมื่อก่อนเนี่ยครับ ถามเขา ถามทีมงานครับทีมงานจึกน่ะมาเฮ็ดงานอยู่นี่ พาเบิ่งไกลๆครับเบิ่งไกลๆต้นมัน โอ้โหเหียบเงาไงได้ไหม มันฝรั่งครับโปเตโต้ เงาไงได้หุ่นดินดินกำลังแตกนะครับ ดินกำลังแตก ใครจะเป็นหัวต้นนอบเนาะ <laughs> แต่ดินแตกก็ยังมันแก้ววันเท่านี้เนาะ โอ้โหบ่แตกแบบนี้ เวลาเขาเก็บผลผลิตเขาเห็นแนวใดบ่เคยเห็นกันครับ สุดลูกหูลูกตา เดี๋ยว งามงามงามมึงคักขนาดเด้ นี่ ดินกำลังแตกครับนี่แตกพุยพีอยู่ ก็ได้เป็นหัวนะมั้ง คันเขาฉีดยาก็ระเบิดหัวข้าวเดียวครับบ้านเขานี่ ไม่ได้ล้นเด้ คันเขาเฮ็ดหยังบ้านนี่ ยาเขาสั่งได้เด้บ้านเขา คักสุดยอด เวลาเขาเก็บผลผลิตก็สีมาเบิ่งครับระบบน้ำหยดเด้นี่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 ท่อน้ำเขา สายน้ำครับนี่สายน้ำนี่นี่ เขาฝังฝังไว้น้ำดินครับ เขาฝังน้ำดิน อันนี้ก็เป็นป่าบักโกโกวาวะเห็น บักสตีมบ่คือหมากเงี้ยงน่ะ ผมก็ บ่รู้คือกัน <laughs> อันนี้มันปลามันฝรั่ง สิพาไปเบิ่ง ปลาหอมครับ หอมก็งามครับบ้านนี่ ใกล้สิตัดแล้วมั้งครับใกล้สิเก็บแล้วมั้ง คือเขา ตัดน้ำแล้วบุบ่จัก บ่ได้มาดนนะแม่ครับท่าน ปุ่นน้ำบักไง ปลาหอม ใหญ่กันนี่ก็ไร โพดโพบ้านเขา เฮ็ดหยังบ่ดนครับบ้านเขา บ้านเฮาแม่นปลูกตายไปหนีก็ไปขายพี่น้อง ปุ่น งาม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  โอ้ยหัวว่าท่านใหญ่อยู่ครับ หัวว่าท่านใหญ่ แต่ว่าก็งาม เบิ่งใบนะครับใบมัน ทอโปรตีนโปรมือเนาะอุ้ยพี่น้อง เมืองใบกัน <laughs> ไงครับบอ คัก เปรียบ หัวเสมอกันอยู่ดิ งามครับงามไหม คุณละ ตีนผู้ของผลด้วยกัน <laughs> คักพี่น้องเอ้ย บ้านเขาเฮ็ดหยังก็ได้ เสมอกันครับ ดอกท่านตะวัน เบิ่งครับเป็นจีมเป็นจีมอยู่ <laughs> โอ้ยเขากองไว้ก็ยังเป็นเหี่ยวพี่น้อง คักขนาด เบิ่งหัวหัวบางใหญ่เลยหัวเดียว นี่ครับหัวบางใหญ่เลย อีกจักเดือนว่าเพิ่นสิตัดสิเก็บ ประมาณเดือนนี่นะมั้ง ว่ามันเริ่มใหญ่แล้วแม่ เลาะเบิ่งผลผลิตบ้านเขา แต่ว่าคันหัวใหญ่จังซี่มันบ่เป็นราคาเด้ครับนี่ เขาบ่มักไหม เขาเอามาตรฐาน รุ่นนี้ครับมาตรฐานเขาไหมนี่ เขาอยากได้หัวซ้ำนี่ซ้ำนี่ พอดีนะ จากที่ผมเคยไปตัด ตะกี้ผมก็อยู่สวนครับ งานสวน เป็นจีมเป็นจีมอยู่ งามกันอยู่พี่น้องเอ้ยคุณ เพิ่งปุ๋ยเขาดีครับบอกคุณเจ้าว่า ยังเป็นหัวให้เขาอยู่ครับ งามงาม สุดยอด หอมขาวครับหอมขาวแต่ว่าขันหอมแดงมัวใหญ่ครับด้านใหญ่เลยหอมแดงอะไร ความเจริญเติบโตนะซ่าซ่ากว่าหอมขาวครับ เป็นยังไงวุ่น ปุ๋ยเขาก็ใช้กันอยู่ไหม แต่ว่าหันซ่า สุดยอดบ่พี่น้อง งามบ่ หนาวมีดิ เขาเฮ็ดหนาวมี อันบ้านเฮาสิมาเปียกปานนี้อ๋อหญ้าเต็มเบิดดอก บูบ่แตก แน่นอนขนาดบ้านเขาก็เลย แต่ว่ามันเอาไปขายใช่ไหม มันมีแต่สวนนี่สวนเดียวครับ ไปแล้วครับพี่น้องมัน ฝากติดตามทีมงานจึกเลยครับจึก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 อย่างเดียวขอบคุณครับ